อันนี้ก็ตัดนะครับ
ใส่ก่อน
อันนี้ก็ตัดครับตัดลง
อืม
แม่บ้านผมก็ได้มือละ อันนี้มือละ5 เซน6 เซนบอกบ่เก่ง
ครับ
บ่เก่งคือยังอันนี้ราคาละคนนี่นะโอ้ยมือละ 100 200เขาเจ้าก็ได้ ผู้ติดตามเขาเจ้าหลายเนาะครับเนาะ
อืม เฮ็ดเป็นจั่งซั้นนะ ตัดผมอยู่เมืองกาฬสินธุ์ครับ อยู่หน้ามหาลัยนี่นะ อยู่อั่นหม้องใดก็ข้างๆแมคโครเนาะ
ทางแมคโคร
อยู่เลยสะพานลอยมานิดหนึ่ง เกือบสิฮอดแมคโครครับเกือบสิฮอดทางเลี้ยวแมคโคร อันร้านบ้านสั้นเดียว มีกระจกทั้งหน้าเบิ่งง่ายๆ นะครับเลี้ยวไปฝั่งพุ่นจะเป็นมอ กาฬสินธุ์ มหาลัยกาฬสินธุ์ ครับเพิ่นสิอยู่ซ้ายมือร้าน ชื่อร้านเพิ่นร้านหยัง
จอห์นบาร์เบอร์
นะ
จอห์นบาร์เบอร์ครับ
จอห์นครับจอห์นบาร์เบอร์ ร้านประจำครับ ตัดผมดีบ่ลายบ่กันเด้ ธรรมดาบางเที่ยนี่ตัดผมสั้นๆคือ พอวีตัดเนี่ยมันสิหั่น มอกก๊อกคือกระโปรงนี่ แม่นตัวเนาะ
มีเทคนิคครับ
สร้างมามีเทคนิคว่าซั่น เฮ็ดบ่ให้มันกันนะครับ
ครับมีเหมือนกัน
คันสร้างบ่เก่งมันสิกันอยู่เด้
แม่นครับ
คันสร้างเก่งนี่จะได้ก็บ่มีกันครับ โอ้ยมีแฮงได้อยากหลับเด้
แค่ที่ฮอดรอบไปล้างแอร์ครับแอร์ก็เริ่มบ่เย็นแล้วล่ะ3 เดือน4 เดือนล้าง
ฝุ่นเด้
ฮะใช่ใช่
ฝุ่นแป้งเด้อสำคัญเด้อแป้งเด้อ กับแอร์เนี่ยแป้งเจ้าท่า ระวังอย่าให้มันไงไก่
ครับ
เทค่อยๆเท ค่อยๆทาคนบ่ต้องให้มันละอองฟุ้งซ่านนะ เพิ่นนี่สิเป็นให้คนอื่น
สำคัญเลยกอเลยครับ
นั่นแหละเกาะเร็วเลย
ของมันกวางไอ้แอร์กับตัวน้อย
แม่นแล้วก็เย็นนี่แหละเปิดออกมาเย็นสวยเลย ผู้อยู่นี่สิธรรมดาแต่ว่าเวลาออกไปข้างนอกปุ๊บย่างเข้ามามันสิเป็นวาบ
โอ้ใช่ นี่กับวงไอ้วงดนตรีกับมาแล้วครับมื่อนี้อยู่ไอ้ ห้องสมเก่าไหมครับ
บ่วงใด
แม่น มื่อนี้นะครับยังบัตรละ500เลย
ห่วย สร้างว่า ห้องสมตัวใด
ห้องสมนี่นะครับล้อนี่นะล้อปั๊มปตทนะครับอยู่ข้างปั๊มปตทนะแม่
โอ้ ห้องสมเก่าน่ะ
แม่นครับแม่นห้องสมนี่ละห้องสม
บัตรละ500
บัตรละ500
คอนเสิร์ตหยังวะ
คอนเสิร์ตยังว่าเนาะเด็กน้อยบอกอยู่ไปจับซื้อบ่ได้ บัตรละ500เริ่ม4 โมงแลงฮอด4 โมงครึ่งครับ ถ้าอยู่ซุมนี้เขาจองบัตรล่วงหน้าไหมครับ
แม่น
จองบัตรล่วงหน้า ซื้อในเว็บ
ขายกันอยู่หั่น
ขายนี่แหละครับก็500ขนาดงานที่ว่า700-800บ่ครับหน้างาน
มีแห้งตัดผม มีคนเล่นหัวให้อยากรับเลยพี่น้อง สร้างชื่อว่าอะไรก่อน
ซื้อต่ำครับ
ตั้ม
ต่ำสมเด็จ
สร้างตั้มสมเด็จ คนสมเด็จไปเลยครับพี่น้อง ทางบ้านพ่อวีบุญพ่อวีทัดไปอีก40 กิโล ครับอำเภอคำม่วงบ้านเราอำเภอสมเด็จ ตัดผมเด้ออยากอายเพิ่นแขกไปไทยมา
บอกกันนี้ลงสองทีแล้วครับเนาะ
แม่นเนาะ
แม่น
ตัดปุ๊บหูเลย มีแห้ง มีคนเห็นหัว
เดือนหนึ่งสิประมาณ3 รอบแล้วครับเนาะเดือนหนึ่ง
สามเทื่อ ตัดผมจะได้ไปกระดอกเนี่ย <coughs> บ่ตัดก็เป็นอะไรนะเป็นเครื่องไอ้อายนะ ไม่มีความมั่นใจ
เป็นตาหอมครับทุกคน
พอแล้วมั้ง หรือจะว่ายังไง
เป็นเกียร์
เอ
ประมาณนี้แหละ
อ สุดยอดเลยพี่น้อง เจ้าหน้าที่แล้วโอ้ครับเอา อ่อนซ่อนพี่น้องเพิ่งคนตัดผม งามบ่พี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอดร้านนี้ ครับรอป่ะครับพี่น้องครับแป๊บหนึ่งครับแป๊บ เปิดสุดยอดเนาะครับ